มาแล้ว พี่น้อง ได้ยินแต่เสียงจ้ะ ใช่ล่ะ เขาก็ซุ่มแล้วต้องค่อยๆพี่น้อง เขาเพิ่นสิหัก บอกก็ค่อยๆได้เดียวนี่ <laughs> ได้ยินแต่เสียง นั่นเขาเพิ่นหัก โอ้
อื
โอ
ม้
พี่น้องมาแล้ว ปลาค่อจ้ะ ตัวอ้วนดีอยู่ ปลาไม่บ่พอเต้นี่
ปลาไหม
สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮาลงมายามเบ็ดจ้ะพ่อใหญ่ใส่ใส่ไว้แล้วแต่เว้น มื้อนี้สิมานบ่มื้อนั้นเบ็ดลอยกว่าหลังได้ปลาเค็งหน่อยตัวหนึ่ง <laughs> มื้อนี้มาแก้มือใหม่พ่อใหญ่ใส่สวัสดีพี่น้องเฮานี่
สวัสดีครับ
จ้า <laughs> ไปมาแล้ว พี่น้อง ได้ยินแต่เสียงจ้ะ ใช่ล่ะ เขาก็ซุ่มแล้วต้องค่อยๆพี่น้อง เขาเพิ่นสิหัก บอกก็ค่อยๆได้เดียวนี่ <laughs> ได้ยินแต่เสียง นั่นเขาเพิ่นหัก โอ้ โอ
อืม้
พี่น้องมาแล้ว ปลาค่อจ้ะ ตัวอ้วนดีอยู่ ปลาไม่บ่พอเต้นี่
ปลาไหม
เออ
ปลารุ่นเล็กๆ
ปลารุ่นแรก ปลาช่อนแต้มแรกพี่น้อง เหยื่อฮวก ตัวอ้วนดีอยู่จ้ะวิธีปลด ปลา ง่ายๆมันกินบ่หลายเนาะ ตัวงามตัวอ้วนดีอยู่จ้ะ หนึ่งแต้มแรกพี่น้อง
หมานหมานหมาน
มานมานมานจ้ะ มื้อนั้นลอยล้างได้ <laughs> ได้ปลาเข็งตัวหนึ่ง มื้อนี้แต้มแรกแล้วมานมานไปกันต่อจ้ะ ยินเสียงอีกแล้วพี่น้อง เสียงปลาสวกหรือเสียงปลาถือเบ็ดไปเบิ่งกัน อยู่บ่อยู่บ่ เวลาเอาขึ้นก็ต้องระวังเนาะ โอ้ปลาคอพี่น้อง แต้มที่สองจ้ะ โอ้มันของเนาะ ตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ สองแต้มผ่านไป
อุ้ย
หาอยู่หากิน บ้านนอกเฮาพี่น้อง เสียแต่ฝนบ่ดีเนาะไปยายใส่ ฝนบ่ดีเลยออกล่าหลายเที่ยวแล้วพี่น้องบ่มีน้ำ
ฝนดีท้ายปี
อืม เขาจนออกห่วงแล้วจ้ะนี่ เขากองนี่ก็เศร้าใส่แม่นบ่ อืม
บางทีก็เศร้าละล้าเขามันออก
เออ ถ้าเขาออกห่วงนี่ก็เริ่มเศร้าใส่แล้วพี่น้อง มันสิโยงปลาเขาเพิ่นเบ็ดก็ได้เวลาปลามันดิ้น ไปไปต่อจ้า คันเบ็ดหยบหยบพี่น้อง ปลาคอน้อย เอ้า
เอาได้
คือสอง
ได้สอง หลังเดียวได้สอง
ลังตัวน้อยมากินก่อนแม่นบ่ ตัวใหญ่ก็มากินต่ออีก
หลังเดียวได้สองพี่น้อง
โอ้โหหมาน <laughs> ไปใหญ่ใส่
โอ้กินเลยครับ
ปลาใหม่พี่น้อง ปลาลูกคอก น้ำมาละลาก็ถือว่าใหญ่ไว้อยู่ดอก มัน บ่อึดแนวกิน แต้มที่สาม ตัวนั้นนับอยู่บ่แต้มหนึ่งนะ <laughs> คือว่าใหญ่ใจ
นี่ว่านะ
เออ
ปล่อยไป ตายเขารอ
เสียบเหยื่อไว้ต่อจ้ะ
คือประมาณคือประมาณ
มันมันพี่น้องมานี่
ไอ้ก็ได้ปลาเข็งตัวเดียว
ปักไว้นี่เฮาสิยามยามใดอีกพ่อใหญ่ใส่มื้ออื่นบ่
ก็อีกรอบ
โอ้มายามอีกรอบหนึ่ง ปักไว้ต่อ เดี๋ยวไปกันต่อจ้ะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง มาใส่หน้าเจ้าของนำกับหน้าลุงเป่า เขาความแตกต่าง เขาเจ้าของฟังนี่ ลุกขึ้นเบิ่งพ่อใหญ่ใส่
เขาเพิ่นได้นี่
แม่นบ่
นี่ของเฮาทั้ง
<laughs> หลงหน้าแล้วพี่น้องยามคืนก็หลงหน้าเจ้าของ โอ้ยขออภัยหลายๆเด้อ โอ้ย <laughs> ยังว่าควรเมียติล่ะ
เราบ่ได้หัวเด้
<laughs> ข่อยคาดแต่กลมอันเบิ่งเบ็ด <laughs> ตูเอาหน้าเพิ่นเป็นหน้าเจ้าของ <laughs> มิดจิลีแถพี่น้องบัดนี้ กะสิเบิดแล้วเบ็ดหกสิบหลัง เสียบหญ้าไว้อีกไปพักแค่ข้าวพยายาม ว่าเขาว่ารอบดึกแม่นบ่มันถือดีพะยายใส่ แม่นบ่
บนถ้ารอบแรงหารอบสองรอบ
บ่
มันจะตีรอบแรงนี่แหละ
ผู้ใส่เบ็ดนั่นอยากได้พอแห้งนะพี่น้อง อัน
มาหาเนาะมาเอา
เออมาหา <laughs> ลังมือกับมานลังมือกับบ่มานผู้มาซื้อฮวกก็ถือเมียจมเพิ่นว่าไผก็ได้
ไม่ได้มือบ่
ลังมือก็บ่ได้ เขาบ่ทันล้มอยู่เพราะว่ามันบ่สูงแรงนี่ เขาลงเป่า อืม
ตัวมันกินเบียด
เอาไปนำบ่
อืม ไป
มันมาเสียไปจี้กินข้าว ไปทะลุดกันต่อ ข้าวงามงามพี่น้องนี่ล่ะ
นับแต้มเลย
นับ
แต้ม
แต้มสรุปแต้มให้พี่น้องเฮาเบิ่ง สามแต้มจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นจะใส่อวยไฟมาหา เบ็ดหกสิบหลัง พาพี่น้องเฮายางโดนเติบอยู่ดอก ตัดเอาตั้งแต่หมองมันได้เนาะ <laughs> นี่จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง เออ ตัวงามอยู่สามแต้ม
งามเลย ไป
สรุปยามรอบนี้ สามแต้มจ้ะพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศทุ่งนายามกลางคืน เขาออกห่วงลั่ง หมองกับพ่อเมาแล้วสิบ่ทอการพร้อมกัน
ไป กลับ
ไปทางไหนบ้านนี่
กลับทางเก่า
กลับทางเก่า ไฟ คนมาหาอยู่หากินก็หลายพี่น้องน้ำทงน้ำทา ก็บ่เป็นตาย้านดอกจ้ะมาหากินก็ ก็มาหาแต่ทางหน้าเจ้าของนี่ล่ะ มาเท่าใดก็ได้ ยามกลับเมื่อเทื่อมานอีกเนาะ ก็พอแล้วค่ะพี่น้องใครก็บ่หา พอได้ เปลี่ยน กับข้าวจ้ะกับข้าวตลาดจ้ะ กินปลาหน้าน้ำแน่ ต้มใส่บักขามหน่อย ใส่ผักขะแยง แซ่บหลายจ้ะ สดฮ้อนๆพี่น้องข้าวเหนียว ฮ้อนๆเดี๋ยวกินเพื่อ พี่น้องเฮาผู้อยู่ทาง เมืองนอก เฮ็ดงานอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยเด้อพี่น้องเด้อ เก็บบรรยากาศมาฝากจ้ะ ผู้อยู่นำบ้านเฮากะ ไปหากินก็ให้มันมานจ้ะผู้มาซื้อฮวกนำก็ได้ <laughs> จั่งสิบ่ถูกจม ผู้มาใส่เบ็ดก็ย่างเอาจนว่าละพี่น้อง ได้หลายปานใดได้สามกิโลเพิ่นว่าย่างเพิ่นว่า นี่ข้าวเฮาบ่
นี่ก็
อืม
งานมันโน่น งานโน่น
สิบ่
สมบ่แล้ว
บ่ล่มดอกพี่น้องเพราะว่ามันบ่งาม
สมบ่สุด แล้วน้อย
นี่ข้าวพ่อใหญ่เป่าหม้องนี้ล่มแล้ว เพิ่นใส่ขี้มันใส่กากมัน
เอาที่มันมาลง
อืม เศษเห็ด เสียงเกือบบุดเด้อพี่น้อง ปอดแปดปอดแปดอยู่ บ่ได้อีกบ่จักแตะ ขากลับมาพ่อใหญ่ใส่ <laughs>
เอ้าหล่อนเสยโอ้ยบ่ได้ยามกลับ
ใส่ไปวังหันนี่ร้อนอีกแล้ว
บ่ได้ยามกลับมาโอ้ยบ่
เออ
คือหล่อนไรครับ ไปเสียงหน่อยร้ายนะ
นี่ซาเจ้าของพี่น้องซาข่อย
หล่อนโอ้
เสียงเขียด เสียงกบกบบ่คือบ่ได้ยินเสียงกบพ่อใหญ่ใส่
มันบ่มี
มันบ่ฮ้องบ่ยามนี่มันบ่มีบ่
บ่ฮอดแล้ว
<laughs>
มันยาก
นี่บักหมากปลูกไว้อยู่หน้าพี่น้องต้นก็ประมาณนี้ละ บ่งามคือหมู่อยู่ในบ้านหรอก หมู่อยู่ในบ้านมันอยู่ใกล้คนมันงาม เลยดูแลมันเต็มที่
นอนมา จะไปอีก
บ่ร้อน ไปต่อ
นอนสื่อ
<laughs>
ไม่ไปสื่อ
มาปลูกเผือกไว้กำลังเกิด โอ้หญ้าหกแห้งสวนก็ได้ ขายหวกเบิดฤดูกาลขายหวกก็สิมา ตัดหญ้าแล้วพี่น้อง เพราะว่าตัดแล้วคราวเดียวมันก็ป่ง อัน ฝนตกบ่เซาหลายจ้ะ อีกจักมื้อก็ว่า ฝนสิเบิดพ่อใหญ่ใส่ ยี่สิบวันบ่
เห็นไหม
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะ ขอบคุณพี่น้องเฮาเนี่ยที่เข้ามาเบิ่ง
ขอบคุณครับ
จ้ะสิออกเมื่อแล้วพี่น้อง รอบเด้อพ่อใหญ่ใส่มาผู้เดียว ขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมจ้ะสรุปแต้มก็คือได้สามแต้มเนาะพี่น้องเนาะหมานอยู่ พอดีต้มกินสองคน วันเสาร์อาทิตย์ลูกยังสิมา เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่สวัสดีจ้า